Wildtrak สีบรอนซ์ใส่ชุดแต่ง Victor ยก สอง นิ้วยาง MT เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับ อยู่กับกุ้งนะครับ เดี๋ยววันนี้กุ้งดูรถแต่งกันนะครับ คันนี้จะเป็น Wildtrak นะครับ ใส่ชุดแต่งเป็นแบบ Victor นะครับ แล้วก็ยกสูงด้วยนะครับ เป็นยาง MT แบบตัวเขาเรียกว่าออฟโรดแบบจ๋าๆเลย ชุดแต่งคันนี้นะครับ เดี๋ยวกุ้งพาไปดูทีละนะ แต่เดี๋ยวเริ่มที่ตัวรถก่อนนะครับ รุ่นนี้จะเป็นตัวที่แต่งมาจาก Wildtrak เป็นขับสองนะครับ เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะครับ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดขนาด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับสำหรับตัวนี้เป็นเกียร์ สิบ speed นะครับ จับคู่กันมานะครับ จะเป็นตัวท็อปของตัวขับสองนะครับสำหรับตัวกระบะ Wildtrak นะครับผม ชุดแต่งเนี่ยเป็นชุดแต่ง Victor นะครับ Victor ยังไงก็เดี๋ยวให้ดูก่อนเนี่ยครับ ตัวชิ้นตัวที่เขาเรียกว่ากันชนหรือว่าตัวสเกิร์ตด้านหน้านั่นเองนะครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ถอดของเดิมออกนะครับ ก็คือเราครอบทับเข้าไปเลย ครอบทับกันชนเดิมเข้าไปนะครับเนี่ย สีก็คือทำสีของตัวรถเลย ตัดกับตัวสีดำนะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นขอบยางนะขอบยางกันฝุ่นกันน้ำนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เก็บงานได้ค่อนข้างเนียนเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้กาวซิลิโคนยิงที่มาแบบเก็บกันฝุ่นด้านหน้านะใช้เป็นยางกันฝุ่นเลยนะครับ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกต่างๆ ก็เว้นไว้ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวสเกิร์ตที่ครอบไปนะครับของ Victor เซนเซอร์เห็นไหมครับตรงนี้เซนเซอร์ที่อยู่ด้านหน้าก็มีการเว้าไว้ด้วยนะครับให้เซนเซอร์ด้านหน้ารถเนี่ยยังใช้งานได้จริงนั่นเองสำหรับตัวเซนเซอร์ที่อยู่ด้านหน้านี่สเกิร์ตของ Victor ด้านหน้าหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับสำหรับตัวสเกิร์ตอ่ะขยับขึ้นมาครับด้านบน ด้านบนนี้เป็นกระจังของ Victor นะครับเป็นกระจังใหม่นะเป็นกระจังลายซี่ๆนะครับอ่าเป็นลายซี่แบบนี้ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบกระจังแบบนี้ก็มีให้เลือกอีกนะครับเพราะว่ากระจังของตัวฟอร์ดเนี่ยมันมีกระจังหน้าแต่งหลายแบบ จะเป็นคำว่า F O R D ที่เป็นเขาเรียกว่า ดี เอ็น เอ ของตัว Raptor เหมือนตัวพี่ใหญ่ไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยครับหรือว่าเป็นรูปตัวกระจังหน้ารูปม้านะครับอยู่ที่ความชอบอันนี้สามารถระบุแล้วก็ request มาได้เลยสำหรับตัวกระจังที่อยู่ด้านหน้า แต่ถ้าเกิดเป็นของ Victor ก็จะเป็นกระจังแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ข้อดีของกระจังแบบนี้นะครับมันจะมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับเป็นวงนะครับแบบนี้คู่กันเลยนะครับตัวนี้มันจะทำให้กระจังด้านหน้าครับดูสวยขึ้น ถ้าเกิดเป็นกระจังตัวอื่น ตรงนี้จะไม่มีไฟนะนะครับจะไม่เหมือนกันตัวนี้ถ้าเป็นของ Victor จะมีไฟสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็นี่ด้านหน้ามีคำว่า Victor ระบุมาด้วยนะครับสำหรับตัวกระจังด้านหน้าอย่างหนาเลยนะเป็นสีดำเงานะครับสำหรับตัวนี้กระจังนะครับแล้วก็ตัวกล้องของตัวรถนะครับนี่มันก็มีการเว้นไว้นะครับสำหรับด้านหน้ากล้องด้านหน้ายังใช้งานได้เหมือนเดิมนั่นเองสำหรับตัวกระจังตัวนี้นะครับกระจังแต่งไฟด้านบนนี่สามจุดนะครับ สามจุดก็เลือกสีได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเหลืองลูกค้าก็จะชอบแนวสีเหลืองมากกว่าเพราะมันตัดกับสีดำนั่นเองสำหรับตัวกระจังถัดจากตัวกระจังออกมานะครับก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้เราเรียกว่าครอบไฟหน้านะครับครอบไฟหน้าเนี่ยเวลาติดตั้งไปนะครับครอบไฟหน้าเนี่ยจะไม่บังตัวนี้นะไฟ Daytime Running Light ยังชัดเจนแล้วก็ยังสวยงามยังใช้งานได้เหมือนเดิมนั่นเองยังสังเกตง่ายสำหรับตัวครอบไฟหน้าที่ติดตั้งไปนะครับครอบไฟหน้าก็จะมีคำว่า Ranger นี่ระบุไว้ตรงนี้เลยนะครับสำหรับตัวครอบไฟหน้านะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อนะครับว่ามีอะไรบ้างรถคันนี้ ด้านข้างเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยใส่เป็นสเกิร์ตของ Victor แล้วด้านข้างก็เป็นตัวคิ้วล้อของ Victor นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเซตเดียวกันหมดนะครับ จะเป็นเซตที่ match กันมานะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะเอาแบบ หก นิ้วหมุดหลอกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเซตเดียวกันนะนะครับ ระบุคำว่า Victor อยู่ตรงนี้ คิ้วเนี่ยก็ประมาณ ห้าถึงหก นิ้ว ถ้าน่าจะ หก นิ้วมากกว่าคิ้วประมาณนี้นะครับสำหรับตัวคิ้วของ Victor match กันมามีใส่คิ้วล้อแล้วแน่นอนก็ต้องมีการเปลี่ยนแม็กกับยางแน่นอนนะครับ ตัวนี้แม็กกับยางนะครับจะเป็น offset ศูนย์นะ ตัวนี้เป็น offset ศูนย์แม็กเนี่ยมีให้เลือกหลายแบบนะครับ เป็นแม็กตัวนี้ถ้าเอาแบบนี้เลยเนี่ยตัวนี้เป็นแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะ ยางนะครับจะเป็น MT นะ ดอกใหญ่ขนาดนี้ต้องเป็น MT อยู่แล้วนะครับ ยางจริงๆก็มีให้เลือกอยู่หลายแบบนะครับ มีทั้ง AT MT แล้วก็ HT HT มันเป็นยางติดรถจากโรงงานมาถ้าเป็น HT ก็คือดอกจะบางหน่อย แต่เน้นความเงียบหรือว่าความนุ่มนั่นเอง แต่ถ้าเกิด AT All Terrain นะครับ ดอกจะไม่หนาขนาดนี้แต่เสียงจะเบากว่านี้ แต่ถ้าเกิดลูกค้าที่อยากได้ดอกสวยๆลุยๆ ก็เนี่ยครับสุดๆไปเลยสำหรับยาง mud terrain นะครับ ดอกหนาขนาดนี้แต่ว่าเสียงจะดังหน่อยนะสำหรับ mud terrain แต่ถ้าเกิดลูกค้ารับได้ไม่มีปัญหาครับสำหรับตัวนี้ คือการเลือกยางเนี่ยมันก็อยู่ที่การใช้งานอย่างตัวนี้ถามว่ามันเหมาะสมกับการใช้งานแนวไหน ก็จะเป็นแนวออฟโรดมากกว่า ขับลุยโคลนลุยทางลูกรังทางฝุ่นเนี่ยสบายๆตะกุยตะกุยได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับตัวนี้ บอกขนาดยางไว้ก่อนนะครับ ตัวขนาดยางนะครับ ตัวนี้จะเป็น สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ อาร์ ยี่สิบ ก็คือแม็กเนาะแม็กขนาด ยี่สิบ หน้าตรงนี้กว้าง สามสิบสาม นะครับ แล้วก็แก้มยางตัวนี้นะครับ เป็น สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวหน้ายางสำหรับตัวนี้นะครับ ยางใหญ่ขนาดนี้มีเปลี่ยนตัวออปชันเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวด้านในสีแดงๆนะครับ เราเรียกว่าปีกนก ตัวนี้เป็นปีกนกของออปชันนะครับ จริงๆปีกนกก็มีหลายแบบนะครับ อยู่ที่ว่าเรา อยากได้แบบไหน แล้วก็อยู่ที่งบประมาณของเราด้วยเนาะสำหรับสำหรับตัวปีกนกราคาก็จะไม่เท่ากันด้วย ปีกนกตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่ในการกดหน้ายางนะครับ ป้องกันปัญหายางกินนอกกินในนั่นเองครับ ก็คือทำให้หน้ายางตรงนี้เขาเรียกว่ากดได้สม่ำเสมอนะครับสำหรับตัวหน้าที่ของปีกนกนะครับขยับขึ้นมาจากล้อนะครับนี่เห็นไหมครับแก้มมีคำว่า bi-turbo บ่งบอกให้รู้เลยนะครับ bi-turbo เนี่ยในกระบะเนี่ยก็จะมีอยู่ Wildtrak นะครับถ้าเกิดตัวนี้ Wildtrak ก็จะมีอยู่สองโมเดลเนาะขับสองขับสี่อย่างที่บอกอย่างตัวนี้เป็นขับสองนะครับถ้าขับสี่ก็ไปดูด้านหลังจะมีตัวสี่คูณสี่อยู่ด้านหลังเนาะนี่กระจกมองข้างตัว Wildtrak ตัวขับขับขับสอง สิบ speed เนี่ยเขาจะเป็นตัวออปชันที่เต็มเลยนะครับ ก็มีพวกระบบความปลอดภัยอย่างพวก Adaptive Cruise Control ระบบป้องกันการชนด้านหน้า ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินพร้อมจับคนเดินถนนหรือว่า Lane Keeping เนี่ยมีมาครบเลยนะครับสำหรับระบบความปลอดภัย แล้วที่สำคัญเนี่ยครับนูนๆแบบนี้แน่นอนนะครับมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาติดตั้งมากับตัวรถเลยนี่นะครับแล้วก็ตรงนี้เห็นไหมครับมีไฟส่องพื้นด้วยตอนกลางคืนเราไปจอดรถเนี่ยไฟเนี่ยจะส่องสว่างเนี่ยยาวเลย เวลาเราขึ้นขึ้นมาบนตัวรถเนี่ยเราสามารถมองได้เลยว่าพื้นเนี่ยปลอดภัยหรือเปล่านะครับเวลาเราก้าวขึ้นทำให้เราก้าวขึ้นรถได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะครับของแต่งต่อไปนี่กาบข้างประตูนะครับกาบข้างประตูเป็นกาบข้างของ Victor นะครับเป็นงานเซตเดียวกันหมดเลยนะครับ ตัวสเกิร์ตด้านหน้าตัวคิ้วล้อแล้วก็ตัวนี้กับด้านข้างนะครับเป็นของ Victor ก็อันนี้อยู่ที่ลูกค้านะครับติดก็ได้ไม่ติดก็ได้แล้วแต่ความชอบแต่ถ้าเกิดใส่ไปมันก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับมันก็จะดูเขาเรียกว่ามีเหลี่ยมมีสันขึ้นนั่นเองนะครับด้านบนนี้ติดตั้งตัวเบ้ารองมือจับกันรอยให้ด้วยนะครับตัวนี้เบ้ารองมือจับกันรอยเนี่ยทำหน้าที่ป้องกันรอยขีดข่วนที่จะเกิดขึ้นกับสีรถนั่นเองนะครับสำหรับระบบเปิดประตูของตัวรถนะครับลืมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นแบบ keyless entry นะสมมุติเราล็อกรถ กดล็อกปุ๊บเนี่ยเวลาเราจะปลดล็อกเราจับเข้าไปนะครับแล้วดึงออกได้เลยเห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดเราจะล็อกทำมือแบบนี้ไว้ครับแล้วแตะตรงนี้ แค่นี้นะครับไฟกระพริบตรงนี้ถือว่าเรียบร้อยก็คือล็อกแล้วนะครับสำหรับระบบการปิดเปิดประตูของตัวรถรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นแบบ keyless entry นั่นเองด้านบนนะครับตัวนี้คิ้วกันศาสตร์อันเนี้ย อยู่ที่ลูกค้านะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าชอบหรือไม่ชอบมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะข้อดีก็คือเวลาเราจอดตากแดดเราลดกระจกลงมาเนี่ยไม่ให้คนอื่นเนี่ยมองเข้าไปด้านในของตัวรถได้ว่าเราลดกระจกอยู่นั่นเองสำหรับตัวคิ้วกันศาสตร์แต่มันก็มีข้อเสียนะถ้าเกิดเราขับรถเร็วๆเนี่ยความเร็วสักประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยก็จะมีเสียงลมนิดนึงนะครับสำหรับคิ้วกันศาสตร์ถ้าถ้าลูกค้าไม่ชอบเสียงดังนะก็แนะนำครับไม่ต้องติดนะครับสำหรับตัวนี้ด้านบนนะครับราวหลังคาอันนี้ไม่ใช่ของแต่งแล้วนะอันนี้เป็นของที่มาจากโรงงานนะครับใช้งานได้จริงนะ รถสูงนิดนึงเดี๋ยวกุ้งลองปีนให้ดูนะครับจะเป็นแบบนี้อ่าเนี่ยเห็นไหมครับตัวราวหลังคาเนี่ยรองรับการใช้งานสามารถติด rack หรืออะไรต่างๆเนี่ยเอาของไปวางด้านบนได้เลยนะครับสำหรับตัวราวหลังคาที่มากับตัวรถนะด้านบนของตัวขอบกระบะนะครับตัวนี้เป็น sport bar นะครับ sport bar ตัวนี้ก็เหมือนกับราวหลังคานะติดตั้งจากโรงงานนะครับเป็นสีเขาเรียกว่าออกเทาๆเงาๆนะครับนี่แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเหมือนอลูมิเนียมนะแข็งนิดนึงสามารถรัดและก็มัดของได้สบายๆเลยนะครับตัวนี้ของแต่งนี่ครอบเขาเรียกว่าครอบฝาถังน้ำมันนะตัวนี้นะครับมีคำว่า Ranger เหมือนกันนะครับคิ้วล้อก็เหมือนกับทรงเดียวกับตัวคิ้วล้อที่อยู่ด้านหน้ามีขอบยางรีดกันฝุ่นกันน้ำอย่างดีเลยนะครับตัวนี้นะครับ สติกเกอร์ เป็นคำว่า Ranger จริงๆสติกเกอร์เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะอยากได้แบบไหนหรือว่าจะออกแบบแบบไหนเนี่ยเราก็ทำให้ได้นะครับสำหรับตัวลายสติกเกอร์นะครับแต่ว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้แค่คำว่า Ranger พอนะครับหรืออยากได้คำว่า Raptor ก็ได้ระบุมาได้นะครับสำหรับตัวนี้ทำให้ได้หมดเลยนะ ด้านหลังนะครับของตัวรถตัวเนี้ยโมเดลของตัว Wildtrak มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะอยู่แล้วนะอันนี้เป็นโมเดลพื้นฐานเลยนะครับด้านหลังเลยนะครับตัวนี้ครอบไฟเห็นไหมครับครอบไฟหน้าเรามีให้แล้วครอบไฟท้ายเราก็มีเหมือนกันนี่นะครับครอบไฟท้ายเนี่ยทำให้ไฟท้ายของเราดูโดดเด่นขึ้นนะครับเขาเรียกว่าไม่เรียบกันเกินไปหรือว่าสีไม่กลืนกันเกินไปนั่นเองสำหรับตัวครอบไฟท้ายนะครับตัวด้านหลังนะครับของแต่งชิ้นใหญ่เลยเราเรียกว่าครอบฝาท้ายกระบะนะครับตัวนี้ สวยๆเลยนะครับเว้น ตัวของโลโก้ ฟอร์ด ไว้เพราะว่าตรงนี้มีกล้องเลยเว้นไว้นะครับผมอักษรที่อยู่ตรงนี้เราเลือกสีได้นะครับว่าอยากได้เป็นสีอะไรอย่างตัวนี้ลูกค้าชอบก็คือเป็นสีตัวรถตัดกับสีดำก็ดูสวยดีนะสำหรับตัวนี้นะครับผมก็ดูสวยเลยลอยๆขึ้นนะครับแล้วก็ตัวด้านบนไฟเบรกนะครับก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยนะเวลาเราเบรกรถนะครับไฟตรงนี้ก็จะติดนะครับแล้วก็ฝาท้ายของ Wildtrak นะครับเป็นฝาท้ายผ่อนแรงนะเนี่ยครับ เวลาเรายกขึ้นเนี่ยจริงๆอ่ะคุณผู้หญิงหรือว่าเด็กตัวเล็กๆเนี่ยก็สามารถปิดได้สบายไม่ต้องออกแรงเยอะเพราะน้ำหนักมันค่อนข้างเบาเลยเพราะมันมีฝาท้ายผ่อนแรงนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าที่ไปติดฝาปิดท้ายกระบะแล้วบอกว่าของพี่จะโดนขโมยไหมเนี่ยครับมันล็อกได้เห็นไหมครับนี่เราเสียบกุญแจเข้าไปตรงนี้ขันแล้วก็ล็อกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาล็อกฝาท้ายตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่สามารถเปิดได้แล้วของที่อยู่ในกระบะของเราก็ไม่หายแน่นอนนะครับสำหรับตัวฝาท้ายของตัว Ranger ตัว Next Gen Wildtrak ก็จะเป็นแบบนี้มีตัวล็อกนะสำหรับตัวนี้นะครับตัวด้านล่างนะครับตัวนี้กันชนนะครับจะเป็นทรงศูนย์นะครับกันชนเดิมทรงศูนย์นะครับมีเซ็นเซอร์สี่ตัวให้นะครับด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ให้สี่ตัวด้านหลังก็มีให้สี่ตัวเหมือนกันสำหรับระบบเขาเรียกว่าระบบความปลอดภัยเวลาเราถอยหลังนะครับนอกจากมีเซ็นเซอร์ก็มีกล้องด้วยเพราะฉะนั้นความปลอดภัยนะครับไม่ต้องกังวลเลยตัวนี้ปลอดภัยแน่นอนเวลาเราถอยหลังรถนะครับเดี๋ยวไปดูออปชั่นภายในของตัวรถนิดนึงนะครับสำหรับระบบขับสองที่มีจุดเด่นของรุ่นนี้ไปดูด้านในกันครับภายในของตัวรถที่กุ้งจะพูดนะครับก็คือจุดขายของระบบขับเคลื่อนสองล้อของ Ford นั่นเองก็คือระบบขับสองก็จริงแต่จะมีโหมดการขับขี่ให้เลือกสี่โหมดสี่โหมดเลือกยังไงเลือกจากตรงไหนเดี๋ยวกุ้งกดให้ดูนะครับนี่ เรากดจากตรงนี้นะเป็นโหมดการขับขี่มีสี่โหมดนะครับเวลาเรากดเนี่ยอ่ะเดี๋ยวกดให้ดูนะครับมีสี่โหมดนะครับเวลากดเนี่ยเรากดจากตัวที่กุ้งบอกไปนะครับให้เราเลือกโหมดการขับขี่อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะครับโหมดแรกเวลาเรากดปุ๊บเห็นไหมครับ เขาเรียกว่าโหมดปกติก็คือตามชื่อเลยครับโหมดปกติไม่ได้เน้นอะไรเป็นพิเศษแต่ถ้าเกิดเราอยากขับแบบประหยัดน้ำมันหรืออะไรต่างๆเราก็เลือกอีกโหมดนึงครับเลื่อนลงมาเลยครับเป็นโหมดประหยัดเห็นไหมครับตัวนี้ก็ตามชื่อเลยครับประหยัดนะครับไม่เน้นอะไรเลยคันเร่งหรือว่าเครื่องยนต์ตอบสนองช้าหมดแต่ว่ามันจะให้เรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้นนั่นเองแต่ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าออกไปใช้งานที่มี feel ต้องการกำลังเครื่องยนต์หรือแรงฉุดแรงๆใช้สำหรับลากพ่วงก็เลือกโหมดหมวดนี้เลยเห็นไหมครับลากพ่วงหมวดที่สาม โหมดลากพ่วงเนี่ยมันจะทำให้ตัวแรงบิดรถเนี่ยมีค่อนข้างเยอะก็คือลากรอบไปเขาเรียกว่าค่อนข้างสูงนั่นเองทำให้มีแรงลากหรือว่าแรงกระชากได้ดีขึ้นหน้าปัดหรือว่าสีตัวอักษรก็เปลี่ยนด้วยนะครับเวลาเราเลือกโหมดต่างๆอ่าโหมดสุดท้าย บ้านเราได้ใช้แน่นอนโหมดสุดท้ายนะครับนี่ slippery หรือว่าฝนตกถนนลื่นนะครับโหมดนี้มีประโยชน์มากเลยนะครับก็คือมันจะเข้าไปจัดการในเรื่องของรอบคันเร่งหรือว่ารอบเครื่องยนต์ให้หมุนช้าลงตอบสนองช้าลงป้องกันปัญหาในเรื่องของการออกตัวแล้วก็ท้ายปัดท้ายเขาเรียกว่าท้ายหมุนหรือว่าเสียการทรงตัวนั่นเองสำหรับระบบเด่นๆของตัวขับสองของ Ford ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะไม่ว่าพี่จะซื้อรุ่นไหนก็ตามจะได้โหมดการขับขี่ทั้งสี่โหมดนี้ไปหมดเลยนะครับสำหรับตัวนี้เด่นๆเลยของ Ford นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถแบบคันนี้แต่งแบบนี้นะครับหรือว่าอยากได้สีอื่นมาแต่งแบบคันนี้เดี๋ยวกุ้งทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างโทรมาสอบถามได้หรือว่าจะทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ